แล้ว ผมมาพูดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา สักนิดนะครับ กรณีที่เขมรยิงปืนคอใส่มาที่ ฐานที่ตั้งของทหารไทยจนทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ นะครับและทหาร เขมรอ้างนะครับอ้างว่า เป็นอุบัติเหตุ ครั้งแรกผู้บังคับบัญชาทางเขมรก็รีบโทรมาเคลียร์กับทางไทยว่า มันเป็นอุบัติเหตุทหารเขมรเมา ผมจะเรียนว่าไม่ใช่อุบัติเหตุละครับ เป็นความตั้งใจยิง เพราะการยิงปืนคอเนี่ยนะครับ การยิงปืนคอเนี่ยนะครับ มันมีหลายขั้นตอน ไหนจะต้องเอาลูกปืนคอเนี่ยใส่กระบอกกระบอกมันตั้งตรงเข้าไปเหมือนกระบอกข้าวหลามใหญ่ๆนะครับ ตั้งเข้าไว้มันต้องปรับมุม ต้องเล็งต้องเช็คระยะพิกัดนะครับ นะครับ ถ้าเป็นคอเล็กที่สุดนะครับคือคอหกสิบ คอหกสิบที่พวกผมใช้กันเนี่ยนะครับ มันก็จะยิงได้ไกลประมาณกิโลกว่าประมาณกิโลครึ่งนะครับ ถ้าไป คอประจำฐานเป็นคอแปดเอ็ดนะครับคอแปดเอ็ดก็จะใหญ่หน่อยก็บอกยาวหน่อยนะครับตั้งฐานเข้าไว้ ไอ้นี่จะยิงได้ สี่กิโลกว่าเลยนะยิงได้ไกลสี่กิโลกว่ามันต้องปรับเข้าไว้แล้วมันเล็งใส่เราเข้าไว้แล้วครับ มันไม่มีทางเป็นอุบัติเหตุแล้วครับ มันตั้งใจยิงนะครับมันตั้งใจยิงนะครับ และยิ่งยัง นางมาลีมาบอกว่า เป็นเพราะมันอะไรมันไปทำความสะอาดฐานแล้วก็มันก็ระเบิด เวรกรรมมันไม่ใช่หรอกครับมันตั้งใจยิงครับ แต่ถามว่า เราทำไมไม่ยิงตอบโต้ไปเลยนะครับ ตามหลักแล้วถ้ามันยิงมานัดเราก็ยิงไป ตอบโต้ไปได้นะครับหรือเอาปืนใหญ่ถล่มใส่ฐานมันได้มันก็จะกลายเป็นเปิดสงครามครั้งที่สามเข้าไปอีกนะครับ ซึ่ง ถ้าความเห็นผมส่วนตัวนะ ทางทหารไทยและทางรัฐบาลไทยทำถูกแล้วครับที่ยังไม่ตอบโต้ไปด้วยความรุนแรงนะครับ เราประท้วงไปเนี่ย เราประท้วงไปเพราะ การรบครั้งที่สองเนี่ยเราชนะหมดแล้ว เรายึดพื้นที่เขาไว้ได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราจะต้องไปเปลืองกระสุนทำไมไอ้เปลืองกระสุนเราไม่กลัว รบครั้งที่สามเราไม่กลัว อาวุธยุทโธภัณฑ์เรายังมีนะครับแต่ว่าคนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยเราต้องอพยพ ราษฎรอีก สี่ห้า จังหวัด นะครับ เราต้องอพยพราษฎรอีก สี่ห้า จังหวัดคนไทยเราเดือดร้อนนะครับ และเราก็ไม่มีเจตนาที่จะตีเพื่อยึดดินแดนเขมรเพิ่ม ไม่ต้องการที่จะไป ยึดประเทศเขานะครับ เราก็ ฟ้องชาวโลกไปว่า ระหว่างหยุดยิงกันเขมรมันยังยิงเรานะครับ เพื่อให้ชนะใจชาวโลกผมก็มองว่าทางทหารกับทางรัฐบาลเนี่ยทำถูกแล้วนะครับถ้าความเห็นส่วนตัวผมนะครับ นะครับ แต่ถ้ามันยิงมาหนึ่งนัดสองนัดสามนัดอย่างเงี้ยเราต้องเปิดสงครามครั้งที่สามแล้วครับ แต่ หนึ่งนัดที่มัน ลั่นมาเนี่ย มัน บอกว่าเป็นอุบัติเหตุมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้บ้างตรงที่อะไรไหมครับ ตรงที่มันใส่กระสุนปืนคอคาเข้าไว้แล้ว พร้อมที่จะยิงกับเราตลอดเวลา แล้วมันมีคอขนาดใหญ่มันจะมีเชือกกระตุกไก่นะครับเชือกกระตุกไก่ แต่ผมว่าอย่างไรก็ช่างผมฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ ไอ้ทหารเขมรอาจจะมีความโกรธแค้นเรา ไอ้คนที่ลั่นไกนะครับหรือไอ้คนที่ใส่ลูกปืนคอเนี่ย มันอาจจะมีบ้านเรือน ของนายทหารคนนั้นน่ะอยู่ในเขต อยู่ในเขตที่มันยึดครองเราและเราก็เอาแมคโครไปทำลายมัน นะครับหรือจะแดกเหล้าไปด้วยก็ไม่รู้นะครับสรุปเป็นความตั้งใจนะครับผมไม่ได้มองว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ แต่เดี๋ยวถ้ามึงอุบัติเหตุมาอีกคราวนี้ก็คงจะต้องมีครั้งที่สามนะครับ พูดตรงๆตอนนี้เราประคองสถานการณ์กันประคองสถานการณ์กันนะครับ ประคองสถานการณ์เพื่อให้ผ่านการเลือกตั้งนะครับแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลใหม่